อยู่เพิ่งกระเทียงนากับเจ้าพี่น้องเอ้ย สุดยอดอลังการเลยทุกคน ถ้าบาปีเตอร์ขึ้นไปอีกในแห้งคักพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่ไหวแล้วปีนบ่ไหวเลยพี่น้อง สำนีกับป้าตัวสุดยอด สบายดีและสวัสดีครับบาปีเตอร์มาอัปเดตน้ำตกพี่น้องบาปีเตอร์ก็ขึ้นมาอีก ปีนภูเขามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมพี่น้องครับ
ควาย
กามาเว้า
มัน
ไทยในเด้อจักหน่อยแล้วก็เว้าลาวเนาะผสมกันพี่น้องเอ้ย
ควาย
อันนี้บาปีเตอร์มาอัปเดตน้ำตก ภูเขาควายพี่น้องเอ้ย นี่ถ่ายบรรยากาศอยู่ อยู่รูปกันจะมีตรงคันไดมาทุกคน ตรงคันไดมันจะมี พระฤาษีหนึ่งองค์เนาะ อยู่นี่นะทุกคน อ๋อ งาม สวยงามจริงๆพี่น้องเลย ไป นี่พี่น้อง ปูนปีนมาพี่น้องเอ้ยชันขนาดเลยปูน ประมาณหนึ่งกิโลเนาะ นี่บรรยากาศนี่ รอบๆพี่น้องเอ้ย โอ้ บาปีเตอร์ก็เดินทางต่อเนาะจะเป็นสวนมัน แถวนี้ปลูกสวนมันหลายเนาะอาญาเนาะ อ๋อ ขึ้นภูเขาลง เนินพี่น้องนี่ขึ้นเนาะปีนปีนภูเขาพี่น้องเลย ถ่ายบรรยากาศ คนภูเขางามๆ พี่น้อง โอ้เลิศมาก สวยงามพี่น้องเอ้ยอยู่ที่สปป.ลาวเด้อนครหลวงเวียงจันทน์ นั่นว่า นี่นะบ่าวปีเตอร์มาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชม พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะ ที่ได้รับชม คลิปของบ่าวปีเตอร์มาอัปเดตให้ บรรยากาศทางบ้าน บ่าวปีเตอร์เนาะนครหลวงเวียงจันทน์มาเที่ยว บ่าวปีเตอร์ก็มาเที่ยวกับ พระอาจารย์สามเณรน้อย คน ไป รับส่ง โอ้ยคุณน้ำตกเห็นบ่ ตอนนี้บาปิเตอร์กับสีลูกเนาะปีนมา จากภูเขาควายตีกลับอีกประมาณแปดลูก กลับไปกลับมาพี่น้องเอ้ย ป้าจุ สมณเณรหอดไว้เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย งามจริงๆพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องไป ทางนี้ก็เจ้าจะปลูกเกษตรต้น อัน ปลูกยางพาราแล้วก็ปลูกต้นมันเนาะ มันสำปะหลัง ไม่ได้ป่าไม้ป่า มีแต่สวนไร่สวน มันเนาะทางพีเนาะ อืม พี่นี่เนาะนูนขนาดเลยนี่พี่น้อง ปลูก พริก หลายๆพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ทุกคน ปาปีเตอร์ก็หอบเลยเนาะขึ้นมาหอดนี่ วิวงามจริงๆทุกคน ผู้ใดอยากมาก็สิมายากในเด้อทุกคนเอ้ย เพราะว่านี่พระอาจารย์มาพักมาปฏิบัติธรรม มาปฏิบัติธรรมอยู่ในอยู่นี่เนาะ พระอาจารย์เคยมา สามสี่ห้ารอบ องศาเนาะอยู่นี่เนาะ หลายอยู่แต่ขน้อยก็บ่ บ่ฮู้เนาะ นี่แหละมาถ่ายบรรยากาศ อุ้ยสั่นขนาด มีเทียงหน้ากระเจ้าน้อยๆเห็นบ่จั่ว สมณเณรน้อยนั่น ตัวน้อยๆนี่พุ่นนะอยู่พุ่นนะ พระอาจารย์ก็ลงไปหมดแล้วเนาะเหลือขน้อยอยู่เทิงนี่ โอ้ อยู่เพิ่นกระเทียงนากับเจ้าพี่น้องเอ้ย สุดยอดอลังการเลยทุกคน ถ้าบาปีเตอร์ขึ้นไปอีกนี่แห้งคักพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่ไหวแล้วปีนบ่ไหวเลยพี่น้อง สำนีกับป้าตัวสุดยอด นี่บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ว้าว น้ำตกมันจะไหลมาทางพูนพี่น้อง มันจะตกแม่น้ำงืมเนาะสายนี้เนาะ เบิ่งสั่นขนาดเลยทุกคน พูน อ๋อ เสียวเด้ ตอนลงเนาะทุกคน เพราะว่าบาปีเตอร์ล่มแล้ว ล่มแล้วเนาะตะบิดเนาะ มื่นขนาดเพราะว่าไปตามก้อนหินเลาะตามห้วยขึ้นมา เส้นทางมันบ่ค่อยมีเนาะ ทางลง เนี่ยบับเตอร์ที่ถ่ายให้ว่าตอนไปเตอร์ลงมานี่สั้นขนาดไหนพี่น้อง โอ้ เกือบลักหนึ่งกิโลพี่น้องเอ้ยลงไปหอดล่างนี่ พูดยังบ่หอดได้นี่ เนินขนาดเลย ว้าว บาปเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เนาะ มาอัปเดตภูเขาควายพี่น้อง วิวสวยงามจริงๆขอบคุณครับ